โอ้ได้สดเลือดแล้วมันเบิดขึ้น
ซุปเปอร์สแต็กของแท้พี่น้องค่ะ
คันได้สดเลือดแล้ว
เป็นอาหารหรือนอนอาหาร
เอ้ยเบิดขึ้นคันได้สดเลือดแล้ว
ก่อนไป
เออ นอน
เป็นอาหาร
ฟ้อนหน้าฮ้านเต้นหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะซุปเปอร์สแต็กมื้อนี้ บอกว่า ถ้าได้ หวานเย็นแบบนี้แล้วสอดแจ้งคักๆ
แดนเซอร์เต้นออก
แสดงว่าอันนี้เป็นที่มาของคำว่าเมาแล้วหากเดือดนี่เนี่ย
อันซุปเปอร์สแต็กเขาต้องถอดเสื้อวัยรุ่นมันสิตีเอาบ่คือเอ้ย
เมาแล้วหากเดือดมีแท้แบบนี้เนี่ย
อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อบ้านไผบ้านมันเด้อ
ดีบ่มีตอน
เขาก็ไปนั่งอยู่หม่องผู้เฒ่าที่ล่ะเขาก็ไปนั่งหม่องวัยรุ่น
ถ้ามีตอนต้องบักแตงโม
เฮาก็ไปนั่งหม้องผู้เฒ่าติล่ะว่าซั่น
ญาติยังเขาตีคันเขางึงงักกันมากหรอกแลนตั้มสังกะสีให้เลือดเขาจะ
แล่นบ่ไหว
เขา
ตำสังกะสี
อะติ
แม่ตั้ม
เล่นตำสังกะสี
บายูสลินคือไปเจอตั้ง
เฮ้อสุรินทร์ก็ไปจังซั่นบัดนี้
แลนตั้ม
มันอยู่ไกลกัน
แลนตั้มโอ้ยใต้กูใต้
มันอยู่ใกล้กัน มันอยู่ใกล้กันน่ะนะมันอยู่ใกล้กันจักสิว่าจังใด จ้ะ จังใดเนาะผู้นั้น
ย่างมันบ่สิหั่นให้เนี่ย
อีหยังอยู่นำกันนั่นบ่กล้ากินบ่ผู้นั้น
อันไหนครับ
บรรยากาศครับ
ออบตาบ่กล้ากินบ่คะ
บ่อัน นี้บ่มันบ่กินเหี้ย
อ่า บ่กินซุปได้อยู่ครับ
สร้างมาอยู่ใกล้เพิ่นเนาะโอ้ย
มันก็มาแหย่ปากซื่อๆนี่ล่ะ
ขนาดเอื้อยมาเห็นมื้อนี้เอื้อยยังขนคิงลุกนำ
เป็นความขัดแย้งในคลิป
เป็นความขัดแย้งแม่นบ่
แต่งเพลง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้โปรโมตเต็มที่เลยพุ่น
มี คอมเมนต์
จ้ะ
พาดพ่อใหญ่ซุปเปอร์สแต็กเราเป็นนักปั้นตี้เห็นแต่เรากินแต่แนวดีๆห่วยตะกี้
แม่น โอ้ยเราปั้นไผมาแน่นี่ ไล่มาเบิ่งล่ะน้องยกเจ้าปั้นไผแน่
คน
นี่แหละครับ
บ่ฮู้คน
เดี๋ยว
ไผ่พงศธร
บ่ฮู้ดอก
อุบไว้อุบไว้
สี่ผู้บ่าว
สี่ผู้บ่าวหาวดง
ล่
กล้องห้วยไร่กัน
ดง
อไปคลิปหน้าที่สัมภาษณ์
นำมือเราเลยกัน
เดี๋ยวที่ให้สาวน้ำยืนสัมภาษณ์ว่า เบื้องหลัง
จ้ะ
เราเป็นมาจังใดอีหยังจังใด
เอาคลิปนี้แล้วนี่คือเพิ่งได้นาทีกว่าๆนึงนี่
หลังจากกินข้าวแล้วจะได้พ่อน้ากันอยู่บ่บัดนี้
สี่ผู้บ่าวหาวดงดงกันเล่านี่ล่ะพาไปหาสาวน้ำยืน
อ๋อ อาจารย์ยกมันบ่ถึกหนึ่ง
ไปหน้าเวทีคนหลาย
จ้ะ
ในล้านโอ้
เด้อบัดนี้
ผู้ไปแล้วคือกันนิวมุกดา
มีคนแช่มหลายอยู่ตอนนี้
ครับโอ้ยนอนในตัวนอน
กันนี่ล่ะกันน้องยกนี่ล่ะเป็นผู้พาไปหา
ได้กับลูกศิษย์อายก
จ้ะแม่นเบิด
ที่
จ้ะ
ที่จำหมอน
ว่าจะเป็นบักเอกแต่ว่าไปบ่ฮอด
แต่ว่าเป็นนิวเหมือนกัน
ขี้หูดักหยัง
เอาเอกกับแมนเด้
บ่มีวาสนา
บ่าวเอกกับแม่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอกกับแมนเด้อ
สวดมนต์จนเมื่อยก็ไปตาตัวเจ้าวอ
ตาจตจวตะกี้
ป้าจจว
นี่
เนาะ
มันหล่อผมไปสวดมนต์ครับโอ้ยจนหลวงพ่ออยากอาย
กับผู้นี้ได้พาไปสัมภาษณ์เนาะ
บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึง
เออ
แม่นบ่อาจารย์
แม่น
เนาะ
โอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ตาตจว
เพลงกำลังมาเดี๋ยวนี้เหรอ
ทีมงานใส่ได้ยินว่าทีมงานในน้องหนุ่ยหนุ่ยไล่ไทย
ถึงแล้วถึงแล้ว ครับ
แต่มีแต่น้องยกนี่ล่ะพาไปหาสมัยตะกี้พี่น้องค่ะ
เด็กปั้นเรากำลังมาเดี๋ยวนี้เด้ น้องสามไล่ไทย
น้องชายอีหลีได้นี่
อืม
น้องชายอีหลีแต่ว่ากินบ่คือกันดอกพี่
ซ้ำนี่
20 ปี20ปีครับ
น้องเอ้ย 20 ปีที่ฮู้จักกันมานี่กับน้องยกนี่
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่กินแบบนี้ได้สาวน้ำยืนนั่น
เมื่อกี้ผมก็ว่าเป็น
บ่เป็น
ซุมื้อก็เป็นจังซี่บัดนี้
เพราะว่าไอ้ ปอบมันเขา
โอ้
เขาเพิ่นถ่ายทอดอันนี้ให้แล้วเขายังว่าเอื้นไข่ตะขาบ
บ่โอ้ปอบเขาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ปอบเขาปอบเขา
มีผู้ใดไข่ตะขาบให้เราก็บ่รู้
มันรู้สึกสดชื่นบ่ถ้าได้กิน
อู้เอื้อย อันนี้เว้าด้วยความสัตย์จริงเด้
จ้าจ้า
คันผมบ่ได้กินดิบนี่
บ่มีแฮง บ่เป็นตาอยู่
ให้ผมตายซะ
โอ๊ยว่าคือว่าจั่งซั้นพี่น้อง
อีหลี อีหลี
ป๊าดพี่น้อง พี่น้องเขาไปเบิ่งเด้อเบิ่งแต่ละคลิปนี่สาวน้ำยืนเว้ยว่าซั่น <laughs> น้องเจ้าคือเฮ็ดจั่งซั้นไปคอมเมนต์มีแต่บอกว่าน้องเอ้ยดูแลสุขภาพแหน่เด้อเอื้อยเป็นห่วง แต่เพิ่นบ่ได้กินเพิ่นบ่เป็นตาอยู่ว่าตานี้
บ่เป็นตาอยู่ครับ
คนเคยกิน
ปลาซิวนี่แฮ่งมักหลายปลาซิว
เลาตัดต่อเดะพี่น้องค่ะเวลาเราถ่ายคลิปนี่เลาตัดต่ออีหลีนี่
มันคือการแสดงมันคือการแสดง
แม่นบ่โอ
มันคือมุมกล้องค้รับ
บางครั้งเลาก็กินหวานเย็นพี่น้อง
แม่น
ว้าย
มุมกล้อง ว่าไอ้มุมเขาถ่ายตรงโพดมันเลยเห็นเบิด
เอาอีกจักดอกดู
บ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ยเลาเฮ็ดอีหลี
จะลองกินของดิบพี่
อิหยังล่ะ
โคกดิบบ่ต้องใส่น้ำแข็ง
สิกินโคกดิบสิกินผักดิบนั่นๆๆๆผู้นั้นก็กินผักดิบคือกันนั่นน่ะ
อ้าวย่างได้เลยบาดนี้
นั่น ผู้ใดสิกินอ้าวรถไผมาอีกเนาะบัดตานี้นะ
ถ่าย10คลิปเหรอ
อ่าโอเค
รถไผน้อมา
เบิ่งช่องเจ้าของลง3 ปี
มื้อนี้อยู่
ช่องของโตอีหยัง
ทงนาน้องชายนะคะโชคชัยอาจารย์โชคชัย
อ๋อ บ่มีช่องน้ำมูเหรอครับ
มันบอลหมุยมาบ่เหไล่ไทย
ผู้แต่งเพลง ผู้แต่งเพลงเตยล่า
ฮะ
แล้วเอาไปเฮ็ดแต่ cover เพลงซื่อ
นาเฟซ สิฮิน้องบ่
พี่แบงค์
หลายๆเพลงนะคะ
พี่แบงค์ไปเอาไอ้
นี่แหละครับ
น้ำตาลกับชูรสมาหน่อย
ตัวแท้ของแท้ครับนี่
ชูรสอยู่นี่ไหม
โตแท้ของแท้
6,500ละ
ชูรสเอาไปไว้นู้นละ
แม่นอ้ายกินอยู่บ่นี่
ๆมันเป็นพรสวรรค์
กินป่ะ
กินบ่โอ้นี่ๆๆ
แม่น
พรสวรรค์
ซุปเปอร์สแต็ก 2
6,500 ละเอก
อุ้ย
42 นาที6,500ละ
ใส่เบิ่งอ้ายๆ
โอ
อันอย่าลืมตัดเข้าโฆษณาหน่อยเด้อ
้ ห่วยชั่วโมง 10,000 นี่บ่ธรรมดาเด้ไอ้
คันเว้าแบบ บ่เห็นกล้อง
เอา
นี่แหละ
ช่องเธอ
เอานะ
6,500แล้วนะ
ปลาข้อใหญ่
บัดนี้เห็นกล้อง
อ้ายปลาคอใหญ่
ผมมัน
ปลาข้อใหญ่มื้อนี้
ซอยจุ
มันเว้าติดขัดแบบ
ได้อาหารแล้วครับ
ซอยจุ ตัดเข้าโฆษณาแหน่
หลังบาท27,000 เลย
ตัดเข้าโฆษณาบ่ทันนี่เด้อ
ฮะ
หลังบาท27,000
คนเป็นยังบอก
27,000 แล้ว
ว่าถึงหนองอิง
คนเข้าถึง
เอา
ใส่
เอาคลิปแรกนะว่าถึงหนอง
โอ้ ตัดเข้าโฆษณาบ่ทันมึงหั่นพี่น้องเอ้ยไอ้ปลาคอใหญ่มุมลืดไปก่อน
ฮะ
บอกว่าให้ตัดเข้าโฆษณาก่อนเด้อ
เอา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา เว้าจั่งใดก่อเบิ่งหั่นนี่เว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งจั่งใดก่อน้องหยก
บ่หลังจากที่เป็นคนอยู่ในวงการมา กว่า20 ปีเนาะ
จ้ะ
เห็นเรื่องราวของศิลปินน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาหลาย
จ้ะ
แล้วก็ เห็นกระแสเห็นทางเดินของแต่ละคนที่เป็นซุปตาร์
จ้ะ
นะครับ คือต้องใช้เวลาบ่มเพาะ
จ้ะ
นะครับแต่ส่วนของ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ถ้ากระแสแบบนี้ คนชื่นชอบโดยเฉพาะคนมีอายุตั้งแต่25ขึ้นไปเนี่ย
จ้ะ
ชื่นชอบแสดงว่าเธอต้องสะสมบารมีสะสมความดังมากกว่า20 ปี
อืมคือว่าจั่งซั้นบัดนี้
จังตายอรไทยจังซี่นะครับ
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
กระแสที่เฮ็ดให้ฮือฮาได้ขนาดนี้ก็คือหมายความว่าต้องดังมาก่อน แต่นี่เบิ่งคลิปตอนบอสโจเอามาสมัครกับบอสโจอยู่หลังเวทีแค่เดือนเดียว
จ้ะ จ้ะ
ผมเบิ่งคลิปนั้น แล้วเดือนต่อมาปุ๊บเอ้า เฮ้ย กระแสตรงนี้นี่มันมาจากไหน
ไม่
นะครับ
จ้ะ
มันเป็น
มาถูกป่ะ
อ้าวแล้วแก้วกับอืดแน่เด็กน้อย
case study ที่แบบ
อันนี้พี่วิ
ปาฏิหาริย์มาก
พี่สาว
มันต้องมีเรื่องของสิ่งลึกลับเรื่อง
ไข่ปลาคอ ใหญ่
สิ่งลี้ลับแน่นอน
ลืมใหญ่
นะ
คืออาจารย์ยกลูกยีนี่เสื้อแบบนั้น
เกือบไงวะมา
แมนครับ
ผมเสื้อแบบนั้นว่าซั่นเถาะ
คนสิดังภายในเดือนเดียวนี่
เอายัง
ทำลายสถิติทั้งเบิดเลย ไม่มี
ค่ะ
ดังน่ะมันมีกระแสคนกับเบิงอยู่กับดัง ดังเนี่ยภายใน3 เดือน4 เดือน5 เดือนโอเค
จ้ะ
เพลงฮิตได้
จ้ะ
หรือว่าตัวศิลปินฮิตได้แต่ไม่ใช่ว่า
จ้ะ
แต่องค์อิงบ้านมีเพลงกันดังอยู่เนาะ
คลั่งไคล้ขนาดนี้ อันนี้คือเหมือนกับกระแสน้องต่ายอรไทยเลย
จ้ะ
อันนี้เลย
พี่น้องคะฟังทีละ
นี่ครับ
คือ
กระแสที่คนชื่นชอบขนาดนี้คุณต้องเป็นศิลปินมากกว่า10 ปี
จังจะเห็นภาพนี้
แม่นี่เราจะมาไล่สดมาแรงมาด้วย
ใช่
เท่าไหร่
โอ้อีหลีเด้พี่น้องแม่นๆ
จริง ๆ ครับจริง ๆ จริง
เฮากับคุกคีอยู่วงการ
ตั้งกล้องไลฟ์สด
ๆแม่นครับผมบอกผมว่าคนลุกยามนั่น
นี้เฮาก็เห็นเนาะ แม่นนี่
กล้องเล่าเถอะ
พี่น้องค่ะเว้ายามใดคนลุกยามนั้นอีหลีนี่
คนลุกยามนั้น
เราไลฟ์สดอยู่นี่
<coughs> เพราะว่าสิ่งที่เฮ็ดให้คน
จ้ะ
มาแรงเรากำลังไลฟ์สดอยู่
กรี๊ดกร๊าดหรือคนคลั่งไคล้ได้ขนาดเนี้ย
จ้ะ
คุณต้องมีไม่ต่ำกว่า 5 อัลบั้ม
เดี๋ยว จำหมอได้อยู่
เนี่ยจัง
ใช่แม่น
เดี๋ยวบอกเขายังจะไปโต๊ะกันเลย
แม่นบ่ครับ
จ้ะ
แล้วก็บอกว่าถ้าเกี่ยวกับโซเชียล
อืม
ทุกคนก็มีโซเชียลหมดเลย
อา
ทำไมมันไม่ถึงขนาดนี้
ถึงเวลาถ้าเกิดว่าอยู่หน้าเวทีนี่ จังไงเห็นสิ
มีหยังพิเศษคนนี้
แม่นครับ
ให้ทักมาบอกกันเลย
อันนี้ทำลายสถิติในวงการมาทั้งหมดเลย
แต่ว่า
ตั้งแต่ยุค
แม่น
เข้าไปเข้าบ่ได้ถือว่าหามเด้
80 70 80
ครับ
ในมือ
90
ทำลายอีหลี
ช่วงที่
แล้วก็ยุค generation ใหม่เนี่ยคือน้องอุ๋งอิ๋ง
เฮาไลฟ์สด
ค่ะ
เขาได้เข้าไปบอกว่า
แม่น
ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ให้รักษาให้รักษาให้คล่องตนด้วยความบริสุทธิ์
มื้อนี้เขามีอะไร บ่แม่นว่าคุณอยู่หูเฉยๆคุณ ไลฟ์
ด้วยความที่
ถ่ายคลิปได้
ว่างโตในวงการ
ถ่ายคลิปไปลงได้
จ้ะ
เฮาบ่ได้หาม
ถ้าถึงขนาดนี้เราต้องเสียสละเพื่อความสุขของมวลชนแล้วนะครับ ความเป็นส่วนตัวนี่ให้เอาไว้ก่อน
อืม
นะครับให้รักษาตนคล่องตนสร้างความสุขให้กับมวลชนให้ได้มากที่สุด
จ้ะ จ้ะ
เท่าที่สิมากได้
จ้ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งติล่ะ
ประมาณนี้ ครับ
ขนาดผู้อยู่ในวงการมาเนาะรวม
ครับ
20-30 ปีพี่น้องค่ะ
ครับ ครับ
ก็ยังยอมรับว่า
ชื่นชม
ค่ะ
ชื่นชมบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จ้ะ
แล้วก็ทีมงานทั้งเบิด
จ้ะ จ้ะ
นะครับ สุดยอดมากนะตบมือให้
จ้ะ
เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แบบ อันที่บอกล่ะครับ
จ้ะ
แทบไม่น่าเชื่อนะ ผมเชื่อว่าในคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังงงเท่าทุกวันเนี่ย
แม่นอยู่บ่อ้ายปะคะใหญ่
เอาหันไปเบิ้ง
แม่นอยู่บ่อ้าย
งงบ่เอา
งงจนฮอดคุมื้อนี้บ่
นั่นเห็นบ่
เหมือนอิหยังเนาะส่งมาเนาะมหัศจรรย์ว่าซั่นเถาะเนาะอ้ายเนาะ
มีคนบอกว่าบ่เห็นดนแล้วแปลว่าออกมาละคนมาหุ่มพึดพึด
ติล่ะ
นั่น เห็นบ่
มีคนบอกผมหลาย
ก็คือปกติเนี่ยจังเฮาอยู่กับ
จ้ะ
วงการนี้เนาะ
ค่ะอ้าย
ก็จะเห็นแบบว่าถ้าเกิดว่า คนตีมัก ที่แบบว่าข้างใครศิลปินนะ
จ้ะ
อืม
มันต้องเป็นแบบจังอาจารย์ยกว่าน่ะ
อืม
อืม
ต้องเป็นตายอรไทยไผ่พงศธรไอ้มนแคนจังซี่ไหม
เออถึงจะเห็นภาพนี้
เออต้องเห็นภาพนี่แบบว่า
อืม
ศิลปินมาแล้วก็ต้องคนหนาเวทีเต็ม
มาหุ้มมาแบบ
แต่มามื้อนี้นี่
อืม
เขาอยู่กับหมอลำสินะ
แม่น
น้องอุ๋งอิ๋ง
จ้ะ
และสิ่งหนึ่งที่ชื่นชมมากนะครับ
จ้ะ
ภูมิใจที่สุดคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ยกระดับหมอลำเรานะ ยกระดับหมอลำเฮาได้ครับ
จ้ะ จ้ะ
เฮ็ดให้เด็กน้อยหมอลำเฮาเนี่ย มีสถานที่ได้โชว์ความสามารถ
จ้ะ
แล้วก็ทำให้มวลชนได้ชื่นชมยอมรับหมอลำในเจเนอเรชันนี้นั่นมันคืออัตลักษณ์ของความเป็นอีสานบ้านเฮาเด้
จ้ะ
เจ้าได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
จ้ะ
เหมือนครูสลาเพิ่นได้ต่อสู้กับ ภาษาบ้านเฮา
แม่น
จ้ะ
จนเป็นที่ประจักษ์ทั่วโลกเนาะ
จ้ะ
แม่นครับ
อันนี้คือการหมอลำนี่คือแต่กี้นี่ไผสิมากรีดกรารหมอลำนอกจากเกาหลี
อืม
แม่นบ่ครับอย่างมากก็ต้องร้องลูกทุ่งแกรมมี่ที่คนกรี๊ดขนาดนี้แม่นบ่ครับ
<laughs> เออแม่นๆๆๆ
แต่นี่หมอลำบ้านเฮาเด้ครับ
แม่น
หมอลำบ้านเราแล้วอีกอย่างหนึ่งว่าตอน sound check จั่งซี้
ครับ
น้องบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาน้องคือเด็กน้อยคนหนึ่งเลย
นี่แหละครับนี่แหละครับ นี่แหละสิ่งที่ผมงงที่สุด
แต่คนหุ้มถ่ายรูป
เป็นสิ่งที่แบบ ขนลุกอะขนลุกอีกแล้วนะ
ลุกขึ้น
คือ
เออ
ลุกอีหลีได้แบบนั้น
เพราะว่าเฮาอยู่ในวงการเฮาอยู่ในวงการเฮารู้ว่าเฮามีความภาคภูมิใจเดะ
อีหลีผู้นี้เป็นอีหลีค่ะผู้นี้ จ้ะ
เฮาเห็นเด็กน้อยเห็นน้องนุ่งเห็นเส้นทางที่แบบมีคนชื่นชอบมีรายได้มีเลี้ยงครอบครัวหรือว่ามีคนชื่นชอบนี่เฮามีความสุข
จ้ะ
อันนี้คือความสุขโดยแท้จริงเลยมีความสุขแรงนะครับแล้วเรามองในรูปวงกว้างว่าเฮ้ยหมอลำมันสุดยอดเลย
จ้ะ สุดยอดอีหลีเนาะ
เออถ้าบ่มีคนไปเบิ่งนี่ติบ่มีมาลัย
จ้ะ
บ่มีมากรี๊ดจังซี้โอ้ตายแล้วสิไปจั่งใดน้อวงการกูจั่งซี้นะเฮาสิเข้าใจจั่งซี้แต่ว่าน้องนุ่งเฮ็ดได้ดีประสบความสำเร็จเนี่ยเฮา
เออ แม่นบ่ จ้ะ
อุ๊ยเป็นตัวแทนของความเป็นอัตลักษณ์เฮาเนาะเฮาเป็นคนมักหมอลำ
ชื่นชม จ้ะ จ้ะ
แล้วมีคนมาชื่นชอบสิ่งที่เฮาเป็นอยู่
จ้ะ
สิ่งที่เฮาอยู่กับมันเนี่ยเฮาก็ชื่นชมแล้วเฮายินดีมากในการที่ส่งเสริมนะครับ
จ้ะ ส่งเสริมมื้อแลงนี่ก็หน้าฮ้านเลยเนาะ
ครับ ซอยจุ
จุ
มื้อแลงนี่ก็หน้าฮ้านเลยเนาะสอดแจ้งเออ
ครับ ครับหน้าฮ้า
ไปครับ
เอา
นครับหน้า
มื้อนี้ไป
เดี๋ยว
ฮ้านครับ
ทุกคน
จ้ะ
ให้อ้ายถามเนี่ย
จ้ะ
ตะกี้
จ้ะ
นักฮ้องดัง ๆ นี่ ขายแผ่นขายเทปนี่ กว่าสิได้ล้านตลับนี่
ยากบ่ <chuckles>
แล้วมาเห็นอุ๋งอิ๋งซุมื้อนี้ออกมาปล่อยเพลงมื้อเดียวได้1.5
แทบ
ล้านได้3 ล้านวิวนี่เป็นจั่งใดนี่
2 ล้าน 3 ล้าน
โอ้โฮ
ความคิด
เคยเห็นบ่1วัน3ล้านวิว
แทบจะ
ติด15 วัน
ติด1 5วัน
เคย อื้อฮือ
ขนคิงลุกจักสิว่าจั่งใดเนาะ
มันก็
มันเกินไป
ถ้า
<chuckles>
อีหลีได้ครับ
เราขนคิงลุกตลอดเดะ
แม่น
ถ้า
เว้าฮอดคนผู้นี้นี่
เออ แม่น
อีหลี
ก็บ่รู้คือมันเป็นหยังกันนะก็บ่
แม่นๆ จ้ะ
แม่นแม่นแม่น
เข้าใจคือ เป็นอิหยังอะนะ
อืม
ปกตินี่คือกับไผก็เว้าก็ซื่อๆนะก็
แม่น
จ้ะ
สิบ่ แต่พอเว้ากับเธอถึงเธอน้องลูกหลานอะเนาะก็คือมันก็มีความรู้สึกว่ามันลุก ลุกอีหลี
ผมอยู่นำซุมื้อผมยังเป็นเลยอาการ
แน่เห็นว่ายืนยันจากอ้ายกับพ่อใหญ่
ยิ่งถ้าเกิดว่าไปถ่ายถ้าเห็น
จ้ะ
ลูกแบบ ไอ้นั่นบ่ดีแน่น้ำตาผมสิไหลเลย
อืม
นั่นเห็นบ่
ผมถ่ายรูป
มือกลองหนูก็เป็น
ถ่ายแคป แม่นครับน้ำตาเขาสิไหลเลย
อืม
ถ้าเกิดว่านางมีอารมณ์แบบว่าในช่วงที่แบบว่าโศกมาเศร้ามาจั่งซี้นะ
ก็สิไปนำเลย
แม่น
นั่นก็เป็นค่ะนั่น
คล้อยตามไปเลย
คือความจริงเนี่ย
นั่น
แม่น
เราเคยผ่านในเรื่องของซุปตาร์มาแล้วเนาะเราเคยผ่านบรรยากาศพวกนั้นมาแล้วเราก็ยังจริงๆเราต้องเฉยๆได้
จ้ะ
อืม
แล้วเดะ
แม่นแต่เรายังเป็นอยู่เดะ
แม่น
เห็นน้องไห้ไห้นำแหม มื้อน้องไห้แบบว่า น้องจะตื้นตันหรือหยังที่ร้องเพลงแล้วไห้น่ะ
ครับ
ไห้นำแหม
อือฮึ
จักเป็นหยังบ่รู้แต่ไห้นำ
นั่นแหละนี่เห็นบ่ครับทุกคนนี่ที่ถามเจ้าของเลยว่าเป็นเพราะอิหยังจังไห้
บอกบ่ถูกจ้ะ ค่ะ จั่งไห้
อืมอืม
จังไห้เป็นเพราะหยัง จังมีอารมณ์
อะ
แบบเดียวเธอ
คือมันมีคลิปหนึ่งที่มีคนบุลลีน้องเนาะย่างออกมาที่ว่าหน้าบูดออกมานั่นเห็นว่าที่ใน
อืม จ้ะ จ้ะ อืมๆ
TikTok นะเห็นอยู่เห็น
จ้ะๆ
ก็ เราล่ะเราเข้าใจบริบทความเป็นจังหวะ ซีนน้อยๆจั่งซี้สูก็เอามา
แม่น
จั่งซี้เนาะอิหยังจั่งซี้อีหลี
แม่น
คือมื้อนั้นกระโปรงน้องยาวย่างบ่ได้คือน้องอยากจะบอกว่าเดินไม่ได้
แล้วมัน อืม
เออ
<laughs>
คือไม่ได้ว่าน้องนี่คือน้องบอกพ่อยุทธเด้
กูเป็นหมอลำกูไม่ใช่มิสแกรนด์
จั่งซี้ผมสิ
เออบ่
ว่าถึงใจแห้ง
บ่กิริยามื้อนั้นคือน้องบอกพ่อยุทธเด้ว่าหนูเดินบ่ได้
เออ อา ครับ เดินย่างบ่ได้เออๆๆเออๆๆๆอาครับ
เออคือหนูย่างบ่ได้ก็สิให้เฮ็ดจั่งใดก็ก้มหน้าลงจั่งซี้แค่นั้นแต่คนเอามาบุลลีเออ
โอ้ นั่นล่ะคนสิดังครับ
ก็แค่น้องบอกว่าหนูเดินบ่ได้หนู
ถึกใจ
คือแบบอย่างงี้แม่นบ่
ถึกใจแห้ง
ครับ
เออ
เออ
เฮาก็บ่ได้ยินคำเว้าอาจารย์ยกมื้อนี้เนาะกูเป็น
หนู
อา
หมอลำกูบ่ได้เป็นมิตรแก
เออเอาจั่งซี้เลยเอาจบไปหม้องนี้ล่ะพี่น้องคะ
<laughs> ครับ
ถ้ามักหมอลำไปหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไปมื้อนี้ครับไปสาวน้อยเพชรบ้านแพ
จ้ะขอบคุณมากค่ะนี่คืออาจารย์หยกลูกหยีหรือว่าซุปเปอร์สแตร์
ง ครับ <laughs>
อาจจะคำอีกส่งท้ายหน่อยเร็ว
โอ๊ย
โอ๊ยคือเว้าถูกใจแท้วะ
โอ้ถูกใจแท้
ตัดเข้าโฆษณา
ตัดเข้าโฆษณา
ผมก็ส่งมาให้ผมแล้วมันถือ
ฟังลำต่อพี่น้อง
ผมเลยจะไปหาเงินมาเลเซียบอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอุ๊ย
รอจังหวะนี้ล่ะ
บรรยากาศก่อนไปฟังลำพี่น้องก่อนไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์โชคชัย
เบิ่งปรุงเนี่ย
เจ้าของสถานที่ขอบคุณน้องหยกขอบคุณสุขุสุคน
เอาคนก่อไฟแล้ว
น้องๆม่วนหลายค่ะอิ่มหลายน้ำต้มปลาแซ่บแซ่บแจ่วบองแซ่บแซ่บส่วนเนื้อดิบบ่กินนำเพิ่นค่ะถ้ากินเนื้อย่าง
แบบไหนนี่
<laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ